จ้าพี่น้องทุกทุกคน พ้อกันเช้านี้กับวันที่ 29 เมษา 65 นะจ้า เข้าป่าหาเห็ดเช่นเคยพี่น้อง หลังจากเมื่อวานเฮาพักผ่อนเนาะจ้าเนาะ เฮาบ่ได้มา เฮาก็สิมาหาเบิ่งว่ามันเห็ดหยังสิออกให้เฮาเก็บแหน่เนาะพี่น้อง มาลุ้นเบิ่งพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิได้เห็ดอีหยังแหน่ เห็ดอีหยังสิออกให้เฮาเก็บเนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้อง หาเบิ่ง สิได้สิมานบ่มื้อนี้ เอาเห็ดอีหยังเหรอ เห็ดผึ้งเหลือง เห็ดผึ้งเหลืองพี่น้อง ดอกแรกแหกหมาน เห็ดผึ้งเหลืองจ้า เห็ดขาวดินจ้าพี่น้อง ดอกงามๆเลยจ้า อุ๊ย ดอกงามแฮง ดอกสวยๆเลย หมานบ่น้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ขอให้มันหมานเด้อ มื้อนี้ก็ได้ ดอกงามๆใหญ่ๆเลย เห็ดขาวดิน จุ่มเลย ยังรังแตกจ้า ดอกสวยๆเลย อันเด้อ ที่พี่น้อง เห็ดผึ้งขาวก่ำจ้าพี่น้อง จะขึ้นราน้อยหนึ่งเลยจ้ะ แต่เฮาก็สิปาดออกอยู่ คือตัวขึ้นรา นี่ดอกหนึ่ง ดอกงามๆเลย โอ้ พี่ก็เหงาอยู่พี่
โอ้ โอ้ เห็ดผึ้งขาวก่ำ
เห็ดผึ้งขาวก่ำ
ว่าเอาแต่นั้นขึ้นรา
บ่ต้องได้อยู่ พี่น้อง แต่แรงขึ้นราเฮาก็บ่เอาเนาะ เดี๋ยวพี่น้อง ดอกงามๆเลย ดอกงามๆพี่น้อง กำลังงามๆเลยพี่น้อง กำลังออกอยู่ เลือดขาลายจ้า อู้ ดอกงามๆเลย ผึ้งแดงจ้า ดอกงามๆเลยพี่น้อง กำลังสิออกบ่จัก ออกบ่ทันหลายพี่น้อง อีกดอกหนึ่งจ้า ผึ้งขาวก่ำจ้า ผึ้งขาวก่ำจ้า นี่ผึ้งแดงอีกแล้วจ้า ออกบ่ค่อยหลายเลยจ้ะเห็ดช่วงนี้ รอกันเด้อพี่น้อง อีกจักหน่อยก็ออกได้หลายดอกเห็ด ช่วงนี้ก็ยังอึดเนี่ยเนาะจ้า อีกบ่เกินอาทิตย์นะพี่น้องเอ้ย ออกหลายแท้เห็ดนี่เอาแห้ง ดินก็ซุ่มอยู่ พี่น้อง เห็ดไข่ดงเด้อจ้า เดี๋ยวตัดหญ้าใช่
หอมในเห็ดเนี่ย
เห็ดไข่ดงพี่น้อง เห็ดไข่ดง ไปปิ้งป่นเนาะ แซ่บด้วยจ้า เห็ดไข่ดง ผึ้งข้าวก่ำอีกแล้วจ้า ดอกงามๆ เลย เห็ดหน้านวลจ้าพี่น้อง เห็ดผึ้งข้าวก่ำดอกงามๆ โอ้ย ขึ้นราตัวนี้ แต่ว่าได้อยู่ดอก เบิ่งตัวนี้ได้บ่ ดอกนี้คือสิบ่ได้ดอกคือพี่น้อง ขึ้นรา ดอกนี้ มันคูออก
เปิดออกมา
เห็นบ่
เนี่ย โอ้ งามงาม
งามเนาะ
อยู่ข้างใน
เรื่องพี่น้องเห็นบ่
เห็นอยู่
เก็บมาเลย เราบ่ได้ตัดขาดอก มันไกล ฮะ พี่ดอกนี้ โอ้ย ดอกหน่อยเนาะ ไปก่อนหนึ่งก่อน ดอกงามเนาะ ล่างดอกงามๆ เด้อพี่น้อง นี่ สองดอก สวยงามเลย มีดอกหนึ่ง
เอาดอกนี้ก่อน
งามเนาะ เอาบ่ตัวนี้เนาะ โอ้ย เห็ดเผิ้งข้าวก่ำ ดอกงามแฮง อีกดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ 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 ดอกหนึ่ง
โอ้ย
นี่ดอกหนึ่ง
โอ้ย ข้างทางเลย ขึ้นมา เห็นบ่ นี่ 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 เห็นบ่ นี่ นี่ เกิดตรงข้างทาง เปิดออกเบิ่งใบตอง เอา อุ้ย ออกอยู่ข้างทาง ถ้าย่างไปว่าหั่นบ่เห็น
มีคนมาเนาะ
เออ มีคนมาย่างไปเกือบเหยียบเห็ด เปิดเบิ่งใบตองมีบ่ ตัวนี้เอาอยู่บ่
เอาหลวมอยู่กลางทาง
เนาะ
เอาไว้ก็บ่ย่างแล้วเขาจอบเซ็ตคือเก่า เด้อพี่น้องเอ้ย
เออ ปาดเลย
ดอกเนาะ ดอกนี้ดอกน้อยเนาะ ดอกนี้งามแฮงพี่น้องเลย งามงามพี่น้อง ดอกนี้
เฮ้ย เดี๋ยว
เบิ่งกะต่าเนี่ยจ้า เห็ดก็หายากแน่เด้อพี่น้อง เห็ดมันก็หายากแน่จ้า
เอาไปที่
นี่เนาะ เหงาอยู่
เอาดอกปุ๊กไว้เด้อ ดอกน้อยนะ
เก็บผัก ขางามแฮงพี่น้องเอ้ย เห็ดผึ้งแดงกำลังออกพี่น้อง ออกบ่ทันหลายดอกเนาะ กำลังออกอยู่
ออกเป็นบางจุด
ออกเป็นบางจุดพี่น้อง ออกบ่ทันหลายจ้ะ ไป ดอกหนึ่ง ฟ้าฮ้อง พ้อเห็ดละโงกบานนะพี่น้อง ช่วงนี้เห็ดอึดเฮาก็เอาแน่เนาะพี่น้อง ออกหลายเฮาก็บ่เอาดอกเห็ดบาน
ปิ้งป่น
พี่ปิ้งป่นพี่น้อง มีหน่อยมันแสบ เอาพี่น้อง เห็ดละโงกขาวจ้า ยังมีหลงเหลือให้เก็บอยู่พี่น้อง เห็ดละโงก ดอกเดียวจ้ะ โอ้ คือมืดแฮงแท้ ฝนสิตกพี่น้องเอ้ย มืดครึ้มมาเลยบัดนี้ พอได้แกงเลยพี่น้อง มันก็ตานี่จ้า พอได้แกงพี่น้อง เห็ดมันก็กำลังเริ่มเนาะพี่น้องเนาะ อุ้ย ดอกงามแฮง อ้าว หลุดมือ
กลับแล้วพี่น้อง ฝนกะสิมา ฟ้าฮ้องหึมๆ อยู่ เออ พอได้แกงอยู่มื้อนี้ ฝนใหญ่ก่อนยางวีวีลงไปเลย
ลงหลังภูเด้พี่น้อง ฝนแหลกพี่น้องเอ้ย ลงหักเด้ ต่อยางก่อนพี่น้อง ลงหัก
ใกล้สิฮอดรถแล้วพี่น้อง นั่น
ฝนจะตกห่ำแล้วพี่น้องเอ้ย เห็ดก็หายากแน่นะพี่น้อง เฮาก็ได้แกงอยู่ดอกพี่น้อง ได้แกงอยู่ ก็บ่หลายปานใดเนาะ เฮาได้แกงหนึ่งนี่แหละพี่น้อง เห็ดมันกำลังเริ่มพี่น้อง ถ้าลุ้นมื้อต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ อันเฮาบ่ติดภารกิจอีหยังอะ บ่ติดธุระอีหยัง เฮาก็ขึ้นมาคือเก่า ถ้าเบิ่งเฮาไปภูหน่วยใหม่ เฮามันสิออกบ่พี่น้อง แต่ว่าภูหน่วยนี่กำลังออกพี่น้องเอ้ย เฮาก็ได้แกงหนึ่งอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เอา สิลงเมือแล้วจ้า ฝนสิตกห่ำ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า